สวัสดีค่ะ พบกับราศีต่อไปนะคะ ในการพยากรณ์ของเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็คือราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าราศีมีนในเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรนะคะ ดูผ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นสำรับใหม่นะคะ เป็นไพ่ทาโร่พระพิฆเนศที่คนไทยเป็นคนออกแบบนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะกับสำรับใหม่นะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ หรือลัคนาราศีมีนนะคะ ใครที่เกิดใครจะดูลัคนาก็ได้หรือดูตามราศีก็ได้นะคะ ตรงคำแนะนำจะบอกไว้ว่า คนราศีมีนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีด้านล่างจะมีลิงก์ใน Facebook ให้คุณไปดูตามเวลาเกิดของคุณว่าคุณเป็นลัคนาอะไรนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ ดูผนวกกันไปทั้งราศีและลัคนาก็ดีเหมือนกันนะคะ การดูของหน่งเป็นค่อนข้างจะเป็นการใช้เวลานะคะ เป็นนักพยากรณ์ที่ค่อนข้างใจยาว จะมีเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ และก็จะมีเรื่องการเรียนบ้างนะคะ คนที่เกิดราศีมีนก็คือสัญลักษณ์ของไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่พระพิฆเนศนี่ก็เป็นไพ่ทาโร่เหมือนกันนะคะ การดูก็ดูในรูปแบบเดิมนะคะ เป็นการเปิดตามไพ่ทาโร่นะคะ ตามตำแหน่งเดิมเลยว่าอดีตปัจจุบันอนาคตเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีมีนสัญลักษณ์ของไพ่ยิปซีก็คือรูปถ้วยนะคะ ถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของชาวราศีมีน แล้วก็เป็นคนธาตุน้ำ คนราศีมีนเป็นคนธาตุน้ำก็คือธาตุน้ำจะเป็นคนอ่อนไหว ขี้สงสารนะคะ เป็นคนอ่อนไหวขี้สงสารเจ้าน้ำตา แล้วก็บางทีก็เกิดการลังเล การตัดสินใจก็เลยค่อนข้างช้านะคะ เพราะว่าต้องให้ให้มั่นใจก่อนนะคะ ถึงจะ ก็คือ เอ๊ะ จะเอาดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ อารมณ์อ่อนไหวง่ายก็คือบางทีคุณดูมินิซีรีส์คุณก็อาจจะเสียน้ำตาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นคนที่ ขี้สงสารเจ้าน้ำตาเนาะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีมีน นะ อย่าลืมนะคะที่คำอธิบายคำแนะนำจะมีว่าถ้าคุณไปดูตามใบสูติบัตรว่าคุณเกิดเมื่อไหร่ ไปดูตารางอันนั้นง่ายมากเลยค่ะ คุณจะรู้เลยคุณลัคนาอะไรนะคะ ในคำแนะนำนะคะ ใต้คลิปจะมีคำแนะนำว่าหากดูราศีคนที่มีนคืออยู่ในช่วงระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ การดูของหน่งเป็นการดูตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทยนะคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ สามารถรับชมรับฟังได้ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สักครู่นะคะ ตึงตึง ขอเปิดราศีมีนเพื่อที่จะบอกให้ราศีมีน การดูหมอดูอย่างงมงายนะคะ ให้ดูเป็นแนวทาง ถ้าปัจจุบันหรืออดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้น ก็มีแนวโน้มว่าอนาคตจะเป็นแบบนั้น ดูไปทำไม ดูเพื่อป้องกัน และเป็นแนวทางว่าวันตอนนี้ถ้าเกิดโชคลาภมี แล้วก็แล้วก็เรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก แต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรก็ดูความสอดคล้องว่าเป็นไปได้ไหม อดีตเป็นอย่างนี้ ปัจจุบันเป็นอย่างนี้จริงไหม เพราะฉะนั้นเราก็ระวังไว้ก่อนแค่นั้นเอง อย่างงมงายนะคะ เริ่มกันเลยใบที่หนึ่งนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ เปิดไพ่ปัจจุบันของราศีมีนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อาจจะมีบุคลิกวาสนาเนอะ คุณได้เจ็ด เจ็ดไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมีนเนอะคุณสัญลักษณ์ของคุณคือรูปถ้วยนะ เดี๋ยวดูนะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เจ็ด เจ็ดไม้เท้านะคะ เสร็จแล้วใบที่สองค่ะ ใบที่สองเป็นเหตุการณ์สถานการณ์แรงผลักดันหรือสิ่งแวดล้อมว่าคุณมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรไหมณปัจจุบันนะคะ ขอดูชาวราศีมีนนะคะ ใบที่สองนะคะ คุณได้เดทอะเดี๋ยวดูผนวกกันไปนะคะ อันนี้เป็นว่าคุณเจอสถานการณ์อะไรที่เป็นอุปสรรคหรือเปล่านะคะ ชาวมีนดูนะ ใบที่สามเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อันนี้เป็นปัจจุบันนะคะ ช่วยบอกอนาคตที่จะเกิดขึ้นภายในสองเดือนของราศีมีนด้วยว่าเขาจะเจออะไร โอเค เก้า เก้าเหรียญ ถือว่าโอเคนะคะ เก้าเหรียญ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อดีตที่ผ่านมา ขอเปิดอดีตที่ผ่านมาของราศีมีน โอเค ได้ The World นะคะ เหมือนมีความพร้อมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลย อดีตที่ผ่านมาเนาะ พอใบใบที่สี่เป็นเหมือนกับฐานที่จะส่งเสริมดวงหรือเจ้าหน้าตาอดีตที่ผ่านมาแล้วเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลไปยังตำแหน่งที่ห้านะคะ ก็คืออาจจะเป็นอาชีพหรือฐานะทางการเงินของคุณค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ไหนดูใบที่ห้าซิชาวราศีมีน อยากจะรู้ว่ามีใครช่วยเหลือสนับสนุนคุณไหมในอดีตที่ผ่านมา ว้าว คุณได้สองไม้เท้านะคะ สวยมากเลย มีพญานาคด้วย นี่ค่ะ สองไม้เท้า อ่า เรามาดูเหตุการณ์ในอนาคตกันดีกว่า นะ ใบที่หกจะบอกเหตุการณ์อนาคตของชาวราศีมีนค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูทั้งลัคนาและก็ดูทั้งราศี โอเคค่ะ สิบเหรียญถือว่าโอเคมากนะคะ มีความอะไรนะเขาเรียก อบอุ่นในครอบครัว นะคะ อ่า เรามาดูตำแหน่งที่เจ็ด เป็นตัณหาที่คุณคิด คุณจะแก้ไขปัญหาหรือวิธีที่คุณจะคิดแก้ไขปัญหากับปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ โอเค คุณได้สองดาบนะคะ สองดาบ ตอนนี้คุณยังไม่ได้ถ้วยเลยเนาะ อืม แล้วก็กุญแจในการแก้ไขปัญหาค่ะ อิทธิพลคนรอบข้างเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบนี้จะบอกหรือกุญแจหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โอเคค่ะ คุณได้ Justice นะ เป็นไพ่เมเจอร์นะ ความยุติธรรม ความเที่ยงตรงค่ะ ความไม่เอ็นเอียงต่างๆ Justice นะคะ สวยมากเลยเนาะภาพ มาดูใบที่เก้าค่ะ ใบที่เก้าเป็นอะไรจิตใจของคุณว่าคุณมีความรู้สึกหวาดวิตกอะไรเกิดขึ้นในชีวิต ความหวาดวิตกความกลัวภายในของคุณคืออะไร โอเค คุณได้ Page of Cup ค่ะ Page of Cup นะคะ ใบสุดท้ายคือภาพรวมของราศีมีนค่ะ ภาพรวม ขอภาพรวม สิบดาบ ภาพรวมคือสิบดาบค่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะ ชาวราศีมีน ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นใบเหตุการณ์ปัจจุบัน ก็คือเรียกว่า บุคลิกภาพวาสนาจะอยู่ตรงนี้ หรือชีวิตปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร มีสุข มีทุกข์ มีปัญหาไหม มีโชค มีเคราะห์อย่างไรนะ คุณได้ คุณได้เจ็ด เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า นะคะ คุณทำงานค่อนข้างเหนื่อยนะ ตอนนี้ทำงานด้วยตัวเองนะคะ แล้วเป็นคนนิสัยค่อนข้างบ้างานด้วย เรียกว่าทำงานเก่งค่ะ รักในการทำงานนะคะ เนาะ ใช้ความพยายามมุ่งมั่นอดทนนะคะ คือต้องออกแรงอะค่ะ ชีวิตต้องต่อสู้ อุปสรรค เกิดมาต้องพึ่งพาตัวเองว่างั้นเถอะ ถ้าเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้แชมป์ว่างั้นเถอะนะคะ เป็นการในช่วงจังหวะนี้เป็นการพยายามแก้ไขทุกหนทางค่ะ ด้วยความมุมานะนะคะ วัดความสามารถของตัวเองนะ แล้วก็รับมือกับความยุ่งยากต่างๆนะคะ คุณก็กำลังมุ่งมั่น ในสิ่งที่คุณต้องการแม้จะยากคุณก็ยินดีที่จะเผชิญนะคะ คุณอาจจะถูกต่อต้านจากศัตรูหรือคู่แข่งนะคะ แล้วก็บางทีคนที่เรียนก็อาจจะต้องสอบคัดเลือก อาจจะ อาจจะต้องมีการแข่งขันนะคะ ชีวิตมีการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา มีการต่อสู้แข่งขันในการสอบ ในการหางาน และก็ในการดำรงอยู่ของตำแหน่งที่คุณมีอยู่ เช่น กำลังอยู่ในช่วงกำลังจะบรรจุอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องแสดงความสามารถ ช่วงนี้อาจจะยังต้องหมุนเงินนะคะ อาจจะมีปัญหาการกู้ยืมเงิน แล้วก็ความรักตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้น เรียกว่าทุก ทุก ทุกอย่างทั้งความรักการงานการเงินเนี่ย มันจะต้องต่อสู้นะคะ นะ การเรียนต่างๆนะคะ ต้องใช้ความสามารถที่จะ ที่จะชนะ เรียกว่าไม่ได้เงินมาจากเทวดา ถ้าเหงื่อไม่ออกเงินก็ไม่เข้ากระเป๋า อะไรประมาณนั้น ดังนั้นหากมีคุณมีลูกหนี้ อย่าลืมนะคะ ต้องทวง ไม่งั้นคุณ ถ้าคุณไม่ออกแรงคุณก็ไม่ได้เงินคืนค่ะ นะ เข้าใจนะคะ ใบที่สอง คุณได้เดทอะ ใบแรกคุณได้เจ็ด เจ็ดไม้เท้า ก็เรียกว่าคุณเป็นคนช่างจินตนาการเก่งเป็น เออ ไม่ใช่ เจ็ดไม้เท้าเนาะ ใช่ไหม ใช่ เจ็ดไม้เท้า เป็นคนที่รอบคอบในการวางแผนนะคะ ไม่กลัวอะไรง่ายๆ คือสู้รับมือกับมันได้ เตรียมการไว้ ไม่กลัวปัญหา คุณก็จะรับมือสำเร็จ คุณอาจจะต้องรับมือกับคนรอบข้างให้ระวังนะคะ ปัญหาที่จะเกิดกับคนรอบข้างของคุณให้เตรียมพร้อมในการรับมือต่างๆนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระตามศาสนาของตัวเองก็ค่อนข้างจะดีมาก เพราะคุณมาได้ไพ่ The Death ในตำแหน่งที่สอง คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ได้ The Death มันก็มีบางอย่างเกิดขึ้น แต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าหมายความว่าไงเราก็ป้องกันไว้ได้ สวดมนต์ภาวนาตามศาสนาของตัวเองนะคะ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไรบางอย่างให้คุณระมัดระวังแค่นั้นเองเนาะ แล้วชีวิตคนมันไม่ได้ ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดชีวิต มันมีขึ้นแล้วมีลงเหมือนกราฟชีวิตนะคะ ดังนั้นจังหวะไหนเป็นแบบไหนเราก็อ่านไปตามไพ่ ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างถ้าคุณทำดีผลก็คือได้รับสิ่งดีๆเสมอนะคะ แต่มันอาจจะยังมาไม่ถึง แต่มันก็จะดีเสมอนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ minor นะ แต่ไพ่ major ของคุณเรียกว่า ถ้าพูดจากลักษณะนิสัยคือคุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ นะ นิสัยของคุณ คุณให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นสองด้าน อาจจะเป็นการตายแล้วเกิดใหม่ หรือการสิ้นสุดก็ได้นะคะ ถ้าทำ ถ้าทำอะไรที่เป็นเทาๆก็รีบหันกลับมาทำสิ่งที่เป็นด้านดีนะคะ บางทีมันอาจจะเสียอะไรบางอย่างเพื่อได้มาในบางอย่างก็ได้นะคะ มันอาจจะต้องสูญเสียไปเพื่อได้มาในบางอย่างนะ ใครมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยอะไรก็พยายามดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะคะ เนาะ พยายามไปเยี่ยมเยียนเขา แล้วก็สวดมนต์ภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดในอนาคตนะ คุณได้อะไรเมื่อกี้นี้ คุณได้อันนี้ค่ะ ดีนะคะ ได้เก้า เก้าเหรียญ เห็นไหมคะ นั่งชิงช้าเลย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนสองเดือนข้างหน้า พอมันมาสอดคล้องกับเดท หมายความว่ามันออกมาในแนวทางที่ดีนะคะ ดังนั้นมันเป็นการตายแล้วเกิดใหม่อะ ประมาณนั้นอะ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากกว่า เพราะไพ่เหตุการณ์ในอนาคตมันได้ Nine of Pentacles อะ ซึ่งเป็นไพ่ดีนะคะ คุณไพ่ได้ไพ่เมเจอร์อยู่ใบนึง สองใบ The World The World อยู่ในตำแหน่งอดีตที่ผ่านมา แล้วคุณได้แนวทางแก้ไขปัญหาเป็น Justice นะคะ แล้วคุณก็ได้ The Death อยู่ในตำแหน่งที่สอง แล้วมันไปสอดคล้องกับทั้ง Nine ทั้ง Ten Pentacle อ่ะ มันก็เลยไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะคะ ค่ะ ใบที่สามคุณมาได้ Nine of Pentacles อ่ะ ซึ่งถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างวัตถุนิยม รสนิยมสูง ดังนั้นคุณจะมีความสมบูรณ์ในเรื่องทรัพย์สิน มีชีวิตสมบูรณ์ค่ะ แต่ความรักก็ความรักอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เท่ากับเงินทองนะ ไม่เป็นไรนะ เอา เอาเงินทองไว้ก่อน แล้วความรักก็จะตามมานะคะ เก้าเหรียญนะ เอาเงินทองไว้ก่อน แล้วความรักก็จะตามมานะคะไพ่เก้าเหรียญเป็นตัวแทนของคนที่เป็นเขาเรียกทรงเจ๊เจ้าของกิจการเลยนะคะ ค่อนข้างดีนะ แล้วอยู่ในตำแหน่งอนาคตภายในสองเดือนด้วย ก็คือการประสบผลสำเร็จพอใจกับสิ่งที่ได้รับความสงบสุขของชีวิตค่ะ เป็นการยกระดับคุณภาพที่ดีขึ้นไม่ขัดสนนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ มีความร่ำรวยทั้งเงินทองทรัพย์สินนะ พึ่งพาตนเองได้นะคะ แต่ความรักอาจจะขาดความมั่นใจในความรัก อาจจะมีโดดเดี่ยวอ้างว้างบ้างนะคะ เนาะ แต่เป็นไพ่ที่แสดงถึงความร่ำรวยค่ะ ใครที่ยัง ยังเป็นโสดก็อาจจะเป็นโสดนานหน่อยนะคะ แล้วก็ไพ่อดีตที่ผ่านมาคุณได้ The World เลยนะ คุณได้เหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เนาะ ไพ่ The World ไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดี อันหนึ่งทีเดียวนะคะ เนาะอาจจะเป็นไพ่ใบสุดท้ายของสำรับทาโร่ที่เป็นเมเจอร์ คือเรียกว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิตรู้จักวางแผนนะคะ ฉลาดรอบคอบแล้วก็เข้าสังคมเก่งเนาะ เรียกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ถึงกับแย่พบความสมหวังอย่างที่ตั้งใจนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสมบูรณ์อย่างที่ตั้งใจนะคะ อาจจะได้มีโอกาสทำงานต่างประเทศนะคะ หรือมีคู่ครองเป็นคนต่างชาติ ที่ผ่านมาอาจจะ ต้องใช้ความอดทนน่ะถึงจะผ่านพ้นกับปัญหา แต่ที่ผ่านมาคุณก็สามารถอดทนและผ่านพ้นกับปัญหามาได้ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ ถามว่าบริวารหรือ หรือสิ่งที่ช่วยสนับสนุนเนี่ยเห็นไหม มีองค์พญานาคด้วย Two Two of Rods สองไม้เท้าค่ะ นะ คุณได้สองไม้เท้าอ่ะ ก็คือ ก็คือคุณน่ะ มีการทำงานขยับขยายเป็นความสำเร็จมีหุ้นส่วนนะคะ อา- อาจจะพบรักกับคนต่างชาติ แล้วก็มีการทำธุรกิจที่เป็นหุ้นส่วนกัน ที่ปรึกษาคุณก็โอเคมากนะคะ เรียกว่าการกระทำของคุณมีการตัดสินใจเป็นหุ้นส่วนปรึกษาใกล้ชิดสนับสนุนอยู่เคียงข้างกัน เรียกว่าหุ้นส่วนคุณโอเคนะคะ เนาะ ใครมีหุ้นส่วนมีเลขามีที่ปรึกษานะคะ ก็เรียกว่าสำเร็จค่ะ เพื่อนร่วมงานดี มีความรู้ความสามารถคู่ค้าก็มีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็มีคนสนับสนุนด้านการเงินของคุณ มีคนค้ำประกันนะคะ แล้วก็ใครที่ มีคู่ก็ความรักก็เป็นมิตร เป็นเพื่อนสนิทเห็นอกเห็นใจกันนะคะ งานที่คุณทำนะ เป็นงานเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกก็ค่อนข้างดีนะคะ ก็งานเกี่ยวกับต่างประเทศเนาะ เสร็จแล้วไพ่อนาคตก็ได้สิบเหรียญนะ ไม่ ไม่ขี้เหร่เลยนะคะ สิบเหรียญเนี่ย คุณได้เก้าเหรียญแล้วคุณยังได้สิบเหรียญอีก สิบเหรียญนี่มั่งคั่งมหาเศรษฐีเลยค่ะ คุณมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีในอนาคตเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เนี่ยค่ะ สิบเหรียญ มีสามเหรียญไหม ไม่มีเนาะ มีจัสติก มีสองดาบ ข้างหลังจะเป็นถ้วยเป็นดาบนะ เนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ไพ่หลังจากนี้ไปหลังจาก The Death เนี่ยถือว่าดีนะ บางทีมันสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อได้มาในบางสิ่งนะคะ เนี่ยคุณมีโอกาสได้ เร็วๆเนี้ย ในอนาคตเนี่ยคุณจะได้มรดกสืบทอดชีวิตคุณผันแปรไปเลยค่ะ มั่นคงระดับสูงร่ำรวยเลยค่ะ เหลือกินเหลือใช้เนาะ มีชีวิตภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ มีสังคมที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่งนะคะ ได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวอุดมสมบูรณ์ค่ะ ทั้งด้านวัตถุและจิตใจ ร่ำรวยไม่ได้ไม่ต้องดิ้นรน บางทีก็ได้ทรัพย์สมบัติมาก็เฟื่องฟูเลยค่ะ หรือทำธุรกิจในส่วนตัวหรืองานส่วนตัวที่ต้องลงทุนสูง การซื้อการขายทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรักถ้าใครกำลังมีคู่อยู่ก็ความรักมีโอกาสแต่งงานอยู่ร่วมกันแบบมีความสุขนะคะ ความรักญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายก็เข้ากันได้ดีนะคะ แต่เมื่อไหร่ได้ Ten of Pentacles นี่หมายถึงคุณจะได้มรดก นะคะ ที่ดินนะคะ มรดกที่ดิน อันนี้แน่นอนเลยนะคะ เสร็จแล้วไพ่ที่เป็นใบที่เจ็ดก็คือปัญหาหรือวิธีในการแก้ปัญหาของคุณ คุณได้สองดาบ นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คุณได้ Ten of Pentacles ก็คือสิบเหรียญเนี่ย มันจะเป็นลักษณะคุณจะเป็นคนค่อนข้างรับครอบครัว แล้วก็วางรากฐานมาดีนะคะ มีสมบูรณ์เรื่องทรัพย์สินเงินทองและมรดกนะคะ อืม แต่พอ แต่พอใบที่เจ็ดเนี่ย มันจะหมายถึงปัญหาหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหาของคุณนะคะ คุณได้สองดาบนะ วิธีการแก้ไขปัญหานั่งนิ่งสวยมากเลยนะคะ เอ่อ วิธีการแก้ไขปัญหาของคุณเป็นลักษณะสองดาบ หมายถึงว่า คุณก็อาจจะมี ไพ่ใบนี้เป็นวิธีคิดในการแก้ปัญหาค่ะ เพราะบางครั้งคุณก็มีบริวารนะคะ ก็อาจจะมีการขัดแย้งทางความคิด ติดขัดทางความคิดบ้าง ก็ ก็ให้ อาจจะมีเรียกว่าการตัดสินใจอะไรที่ ที่ค่อนข้างสับสนนะ ก็ให้มีสมาธิแล้วก็ ตอนนี้คุณอาจจะมีช่วงของความลังเลสงสัยไม่มั่นใจ นะคะ การตัดสินใจอะไรอย่างคุณ คุณก็ภาวะพะวงกับสิ่งต่างๆ อาจจะต้องตัดสินอย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะ มันอาจจะมีโอกาสให้เลือก ให้เข้ามาเลือกก็ให้มีสมาธิ แล้วก็ คุณก็อาจจะ อาจจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้นะคะ เนาะ ถ้างานการมีสองแห่งคุณก็ต้องเลือกว่าคุณจะทำอะไรที่ได้ผลตอบแทนสูง อะไรที่ไม่คุ้มเหนื่อยคุณก็ตัดมันทิ้งไปนะคะ การงานอะไรต่างๆ บางทีก็เจอคู่แข่งค่ะ ที่มีความสามารถพอๆตัวนะคะ การเงินก็ระวังเรื่องการติดขัดเรื่องเงินเงินค่าใช้จ่ายเข้ามาพร้อมๆกันเนาะ นะ นะคะ ตรงนี้ มันอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่มันมีแนวทาง ถ้าคุณไม่ ไม่ไปทำอะไรที่ผิดศีลธรรมจรรยา เพราะว่ามันขึ้น The เขาเรียกว่า justice ขึ้นมาค่ะ เนาะ กุญแจในการแก้ไขปัญหานะ เพราะคุณเป็นคนโลเลไม่แน่นอนไง เหยียบเรือสองแคมอันเนี้ยเป็นลักษณะของคนเหยียบเรือสองแคม อยากทำสองอย่าง แต่บางทีอีกอย่างก็ไม่คุ้มก็ทำแก้โก้ไป แต่จริงๆต้องตัดสินใจค่ะ ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างค่ะ เนาะ การติดต่อสื่อสารคุณโอเคมาก แต่ว่าคุณต้องตัดสินใจนะคะ อย่าลังเลนะ เนาะ ให้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ด้วยความยุติธรรมค่ะ แนวทางแก้ไขปัญหาความยุติธรรม Justice ขึ้นมาเลยค่ะ Justice มาอยู่ในตำแหน่งแก้ไขปัญหาก็คือให้อย่าเอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งอะเวลาเกิดการตัดสินใจไม่ว่าจะตัดสินใจลูกน้องหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้มีความยุติธรรมนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ ถ้าคุณรักความถูกต้องเข้าใจชีวิตปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายนะคะ เพราะ Justice เนี่ยเป็นตัวแทนของความยุติธรรมค่ะ งานงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบบางทีให้คุณตรวจสอบดีๆนะคะ งานบัญชีงานอะไรต่างๆนะ งานด้านกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ ให้ดูดีๆนะ เพราะไม่งั้นอาจจะถูกโกงได้ เพราะฉะนั้นแต่คุณไม่ขึ้นเดวิลนะ ไม่น่าจะมีการโกง แต่ว่าให้ตรวจสอบดีๆ รายได้จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงค่ะ การเงิน ได้จากน้ำพักน้ำแรงที่คุณทำด้วยตัวเองนะ เนาะ เสร็จแล้วคุณไพ่ Justice เนี่ยมันมองได้หลายอย่างนะคะ นะคะ คือจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเหตุผลและความยุติธรรมอ่ะ มีหลักเกณฑ์มีเหตุผลเนี่ย มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีก็ช่างเลือกมีวิธีรีตองนะ มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ถ้าคุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสัญญาเอกสารทางกฎหมายนะคะ หรือต้องตัดสินอะไรบางอย่างก็ต้องใช้เหตุและผลเป็นตัวตัดสินนะคะ เนาะ อย่าลังเลเนาะ อาจจะหาผู้ช่วยที่ดีเพื่อตัดสินให้ถูกต้องนะคะ แล้วความวิตกกังวลของคุณนะคะ Page of Cups คุณได้ Page of Cups ก็คือการ คือเรียกว่าคุณค่อนข้างที่ ที่จะมีการเริ่มต้นความฝันความหวังใหม่ ความลังเลของคุณนะ งานทางด้านศิลปะหรืองานความคิดสร้างสรรค์ก็ดีนะคะ คุณจะมีคนในเรื่องการงานคุณจะมีคนเมตตาอุปถัมภ์ค่ะ เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นทุกอย่างนะ อืม กิจการเล็กๆน้อยๆมีรายได้เสริมนะคะ นะ ริเริ่มความคิดใหม่ๆได้นะคะ เริ่มต้นความฝังความหวังได้ เพราะว่า Page of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่ ที่เรียกว่า เป็นคนมีจินตนาการนะ Page of Cups ผลลงเอยก็คือ สิบ ดาบ ให้ระวังบางอย่างละกันเนาะ สิบ ดาบขึ้นตอนจบ นะคะ คุณก็มีจินตนาการมีความฝันนะคะ มีการเริ่มต้นงานอะไรความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์และอารมณ์เรื่องของงานต่างๆ แต่ว่าพอตอนจบคุณได้ ten ten of Swords เนี่ย เป็น สิบ ดาบ มันก็มีจังหวะของการเตือนบางอย่างนะคะ ให้เข้มแข็ง ให้คงไว้ซึ่งความยุติธรรม อย่าลังเลนะคะ ถ้าเราไม่ต่อสู้กับปัญหาจิตใจอ่อนแอ เราก็จะสูญเสียนะคะ แล้วก็สุขภาพเราก็จะย่ำแย่เนาะ ให้ระวังให้ตรวจโรคภัยต่างๆไว้ด้วย ถ้าปัญหาเข้ามาคุณจะได้คลี่คลายได้นะคะ Ten of Swords เนี่ย นะ การเจ็บป่วยอะไรต่างๆนะคะ ให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะ นะ ให้ระวังหุ้นส่วนด้วยการเงินนะ เอ่อ ก็ต้องรอบคอบตรวจตาให้ดีนะ ใครที่ ใครที่ขับรถขับราก็ให้ ให้ ถ้า ถ้าไม่ไหวต้องนั่งรถ ก็ต้อง เนาะ อันนี้ให้ เขาเรียกว่าให้สวดมนต์ภาวนาแล้วกัน มันเดทมันมาขึ้น ขึ้นแล้วก็มันมี Ten of Swords ขึ้นด้วยเนาะ เนาะ ให้ระวังอุบัติเหตุนะ นะ หรือว่าให้ระวังเรื่องบัญชีให้ตรวจความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าบุคคลในครอบครัวเตือนนะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะ ให้ทำบุญเยอะๆนะคะ บริจาคโลงศพก็ได้นะ นะ เพราะ The Death มันมาขึ้นกับ แล้วมันมาจบด้วย Ten of สิบ ดาบ เพราะฉะนั้นให้ทำบุญโลงศพค่ะ นะ อันนี้เป็นการย้ำเตือนให้ทำบุญโลงศพ แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ต้องตรวจสอบดีๆนะ โรคภัยบางอย่างมันก็เกิดขึ้นโดยที่ เรา สิ่งที่เรามีอยู่เราก็จะเสียทั้งเสียเงินได้นะ เงินที่มีอยู่บางทีเอามารักษาตัวเราเองนะ แล้วถ้าคนในครอบครัวเจ็บป่วยให้ระวังบุคคลในครอบครัวนะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันให้ทำบุญเยอะๆนะ นะ เพราะว่ามันมาขึ้นอันนี้ ญาติผู้ใหญ่ใครเจ็บป่วย พยายามไปเยี่ยมเยียนนะ ญาติผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดนะ ไปเยี่ยมเยียนเขา แล้วให้เวลากับเขาหน่อยนะคะ นะ แล้วก็ทำบุญนะ นะคะ แล้ว แล้วสิ่งร้ายๆมันก็จะกลายเป็นดีขึ้นนะคะ อันนี้ขอให้ชาวราศีมีนพยายามนะ เชื่อไว้ครึ่งหนึ่งละกันนะคะ แล้วก็ทำบุญไม่เสียหายเนาะ ก็ไปทำบุญ ก็ไม่เสียหายเนาะ ทำบุญก็ได้บุญนะคะ โอเคเนาะ ขอบคุณมากค่ะ ชาวราศีมีน เอากำลังใจช่วยคุณเนาะ ให้ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ชาวราศีมีน ไว้พบกันใหม่ เดือนมิถุนายนนะคะ อาจจะมีคลิปเรียว หรือใน TikTok ก็มีนะ เดี๋ยวจะลิงก์ ลิงก์ TikTok ไม่ได้ เดี๋ยว Facebook ปิว เดี๋ยว YouTube ปิวเนาะ ไม่รู้จะปิวหรือเปล่า แต่จริงๆเรามี TikTok ด้วย คุณเข้าไปใน Facebook ก็ได้ เดี๋ยวคุณก็จะเจอ TikTok เราเองเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ TikTok มันก็เป็นคู่แข่งกับ Facebook ใช่ไหม แต่ไม่รู้กับ YouTube เป็นยังไง นะ ก็ต้องลองดู แต่ว่าเรา เราทำตายตัวคือทุกๆเดือนจะทำบน YouTube เนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องราวเพื่อป้องกันและก็เพื่ออะไรนะ น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ชาวราศีมีน แล้วอย่าลืมไปดูลัคนานะคะ จะได้ดูสองอย่างคู่กันไปนะคะ สวัสดีค่ะ